ฮะ
ออกจากเกม
เน้นฮิวเอาฮิวก่อนก็ได้มั้งต้นเกมฮิวคนละอัน
ก็
ได้ไหม เดี๋ยวกูออกเกาะ
ผมออฟตันอ่ะ
เออกูก็อัพตันมาเดี๋ยวกูเอาออกเกาะมาก่อนเลยออกเกาะมา มึงรอไปพร้อมกันดิอย่าเพิ่งโผล่ดิ เดี๋ยวจะดีดพินให้ มาต่อแถวดิต่อแถวต่อแถว มาต่อแถว
ยืนหน้ากระดานนะ
หืม
ยืนเรียงหน้ากระดานนี่ไงพี่
อืม พร้อมยัง <laughs> Glory Glory Man United Glory Glory Man United Go กะลีกะลีกะลีกีกะลีกีกะลีกีกีกี <laughs> ใครจะเป็นผู้โชคดี นอนรอนอนรอนอนรอ นอนรอดีกว่า อ๋อใครจะเป็นผู้โชคดีครับ คนไหน คนไหน คนไหนวะ มึงว่าใครขึ้นมา ไพโลมึงเร็วๆดิไพโล <laughs> โอ้ยเฮ้ยไม่ได้เนี่ยเร็วๆ ได้แล้ว ไอ้ซัมเดย์เว้ยกูได้ เอาป้อมแม่งเลยเอาป้อมแม่งเลย เออเอาป้อมเอาป้อม <laughs> มา support น่าจะเล่นง่ายกว่าพวก Windwalk team อยู่มั้งกูว่านะ <laughs> Windwalk team นี่แม่งต้นเกมไม่มีสติอะไรเลยยืนมองเขาอย่างเดียว อันนี้ต้นเกมโหดปลายเกมไม่มีอะไรหรอก <laughs> ไป ทำฮิวคนละอันน่าจะไหว
Our building is pulling aggro, man.
เดินมา skill ใส่ไพโลเลยได้ปะ เดินเดินเดินขึ้นมาโอ้ไม่ได้ไม่ได้ creep มา เคลียร์ creep เคลียร์ creep
Our building is pulling aggro, man.
ไปเว้ย เดี๋ยวพี่ทำดูดเลือดหมู่ดีปะเฮ้ยจริงๆเราเดินเข้าไปเอามันได้เลยนะเว้ยจริงๆมาเหอะเชื่อพี่ ไหว คือเราต้องแบบเล่นสดๆอ่ะอย่าไปกลัวคือเราช่วยกันฮิวช่วยกันอะไรสดๆได้อยู่
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
กลางเหอะไปเราเปลี่ยนเลนเราดันไม่ได้เพราะว่าป้อมสองเลือดมันเยอะเราต้องเปลี่ยน เราไม่มีตัวดันเราต้องเดินต่อ
Our building is pulling aggro, man.
มามามาชาโดแม่งเหิมเกิม ได้รีมานายัง คนไหนทำรีมานา
ผมให้มานานได้อยู่นิดหน่อย
เออ เน้นเลือดไอ้จุ้ยเน้นเลือดไว้ ตันอัพไว้แค่หนึ่งพอ เวลาวองเงี้ยมึงเปิดฮิวกลางวงเงี้ย โอ้ตาย
Our building is pulling aggro, man.
เฮ้ยมึงเอาชาโดดิ เอาดิ สวย สู้เขา สู้เขาทาเกชิ ไอปอต้องทำเป็น carry ไว้ตัวหนึ่งนะกัน
ได้ฮิวแล้วนะ
อย่างน้อยจะมีคนเดียวคนละชิ้น
มันมีคาราเมตี้คนหนึ่งไงประเด็นอะ
Our building is pulling aggro, man.
เฮ้ยมันจะแยกดันสู้อ่ะ แล้วอันนี้เราป้อมสองเลยได้ปะวะ
Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
ป้อมสองแล้วผมว่า
เออไปป้อมสองเลยดีกว่า
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
เอาดิ กูก็จะผสมของอะเอานี้ดีกว่าบวก5พลังเกาะเลยนะเว้ย
ผมจะเอาโคเด็กชิ้นแรกเลยพี่
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Our building is pulling aggro, man. The Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
กูจะทำดูดเลือดหมูให้ รู้สึกว่ามันจะมาวอกับพวกเราแล้วนะ มายัง
น่าจะมาแล้ว
ระวังระวังอย่างเดียวคือระวังไปปะเข้าเข้าออกออกช่วยกัน
ลองไป ไพโลอีกตัวนะ
เฮ้ยเอาลำเพจให้ตายก่อนเลย เอาเลย เร็ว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 มันเข้ามาทีละตัว เอายิงช่วยกัน damage เยอะ เอาเร็วเร็วช่วยกันฮิวฮิวมีอะไรใส่ ใส่ อย่าไปยอมมัน โอ้ยแค่ทีเดียวเอง
หิวอยู่หิวอยู่
แค่ทีเดียวเอง
เร็วฮิวอยู่มา มาอยู่ใกล้ๆกันวะ
แป๊บแป๊บพี่กำลังเดินเข้าไปหา เฮ้ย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 
Our building is pulling aggro, man.
ออกมาก่อนออกมาก่อน เฮ้ยมันเข้ามา มันเข้ามา เอาสู้ ช่วยกันยิงหน่อย โอ้โห โดนอันติหมู่อะ
โอ้ยผมตายแล้ว
กลับก่อนกลับก่อน มันหกก่อนเรา ตัวหนึ่ง
เลยมีบอกว่าเนี่ยพี่
ไหวอยู่ ไม่ใช่ไม่ไหว สู้ได้อยู่ คุ้มมาเหอะ เรายังนำอยู่ตั้งหนึ่งเห็นเปล่า ไหนรีมานาไหนที่ใครมี
ให้เวลาได้เหรอ
เอา ต้องรอทีมมาให้ครบเราถึงจะวอลต่อได้พี่ได้ดูดหมูละ
ผมต่อกระทาฟ้า
ดูดหมูนี้ออกมาเพื่ออะไรรู้ไหม
รีมานาเลย
ออกมาเพิ่มพลังโจมตีแต่มึงตีไม่ดูดเลือดกันนะจะบอกให้ แต่มึงได้
ผมจะออกกระทาฟ้า
เกาะบวกกันคนละ5แล้วคลิปเราตีดูดเลือดด้วยมันจะทำให้เราได้เปรียบอยู่อ่ะมันก็ถูกดี 2,000 เดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นรถเกาะอีก ไม่มึงไม่ต้องทำกระทาฟ้า มึงทำมึงไม่ทำฮิวอ่ะ ทำฮิวคนหนึ่งอ่ะสบายเลย เดี๋ยวพี่ทำเองกระทาฟ้า ฮิวช่วยกันฮิวช่วยกัน ยิงด้วยยิงธรรมดาดิยิงธรรมดายิงธรรมดามันก็ตายแล้วพวกเนี้ย ยิงธรรมดาช่วยกันอ่ะ สวย
ยิว
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เร็วเอาให้ตาย
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
พอ เราเฮ้ยแรมเพจมา
โยนแล้วช่วยด้วย
Here's the crowd, dude.
สวย เราไปข้างล่างดีกว่าปะ
Oh, that was gnarly.
เดี๋ยวหาเกาะ
โอ้ยรันคุงหลีหูค่ะ
เร็วๆขึ้นของขึ้นของด่วนๆ
Sinister.
โคตรเกลียนอะ
A prelude to violence.
ให้เขาออกแล้ว
ออกของ support อันไหนที่เป็น sup ก็ออกมา
A prelude to violence.
ฮิวออกฮิวใช่
เนี่ยผม มาฮิว
Our building is pulling aggro, man.
เร็ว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 ก่อนที่พวกมันจะมีเลเวล11นี่เราอยู่ยากแล้วนะถ้าทีมมันเลเวล11อ่ะ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
มันจะดันแข่งกับเราเว้ย
Our building is pulling aggro, man. Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
เราดันไปเลยดีกว่า
เออใช่เราดันไปเลยเดี๋ยวพี่สั่งของมาละพี่ซื้อวาร์ปมาละ ไป
เราต้องพกวาร์ปด้วย
ใช่ไม่มีกันเลยเหรอ ไอ้จุ้ยมีวาร์ปไงไอ้จุ้ยมีวาร์ป
ผมซื้อมาแล้ว
ulti มันอะ
อ๋อใช่ใช่
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
วาร์ปได้ 3 คนเองพี่
3 คนเออกูกับอีปอมีวาร์ปอยู่วาร์ปกูกำลังมาส่ง
Our building is pulling aggro, man.
เฮ้ยมันขึ้นมาหลักไปแล้ว
Hellborn Freddy's destroyed Legion
วาร์ปเลยดี กว่าไหม
วาร์ปวาร์ป
Tower.
ไม่มีวาร์ปมั้ง
วาร์ป กูมี พากันวาร์ปไป
So little blood to spill.
เอาไหมไม่มา
เอา
Wild metal play.
วอร์ เบิ้งติด
Are we ready to rock?
มึงกดเดินนะดิปอพอก่อน
เหวอเลย
เฮ้ยดักได้ดักได้
Prelude to violence.
ไม่ทันละ
Sinister.
เฮ้ยนั่นไงตัวหนึ่งอ่ะไม่จับมันนะ
What do you want?
ไพโลด้วยจับง่ายด้วย
เดี๋ยวจับไม่ทันอีก
Face destructor!
เอาได้
Amplifying destruction on the mind.
เอาไหม
จับทันมั้ง
มันจะวอร์ปหนีแล้ว
Blood.
สวย
แหลกตามที่ดอก
เร็วเร็วเร็วมาดันกลางเลย
Sinister.
มาเร็วมาเร็วมา
A prelude to violence.
มาเร็วมาเร็วมากับคีป
ระวังโดนก่อนนะพี่
ไม่โดนไม่โดน
Sinister.
มา
ผมเอาเขียวมากันตัวเอง
ขอมานานหน่อยได้ไหม
Too much silence.
เอาไป
ไหว
Let the wild metal play.
ใกล้
เกาะคีปเราเกาะคี
รอใครใกล้ตาย
A prelude to violence.
ปเราเยอะ
ไม่เป็นไรผมมันติใส่อีฟก็
Never
เกาะ 12
ช่วยได้
anything that bleeds for a week.
ฮิวคีปฮิวคีป
Too much silence.
กวนติได้ สู้มันสู้มันสู้มัน กวนติอยู่กวนติอยู่
เอาดิเอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกัน
โอ้โห เชี่ยไง damage ไม่พอว่ะ ต้องกลับละรอดสักคนหนึ่งก็ยังดี
Three men down! I repeat, three men down!
เฮ้ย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 เจ๊ง
Destroy! I want more! I want more! Wipe out!
What do you want? Sinister. A prelude.
ใช่ใช่
Face
เมื่อกี้ปรับเป็นสีเขียวไงก็เพื่อนตายก็เลยแบบฮิวแบบ
มันไม่มี damage ไงพี่ว่าแล้วมันเลยบอแพ้พี่ ulti อยู่ไงเมื่อกี้เนี่ยมันรอดอยู่ ulti พี่มีอ่ะไปใหม่
ยับ
A prelude to violence.
ไม่ยับหรอกเร็วๆเดี๋ยวมันมีของ
เดี๋ยวยืนหลัง
ทำมันเจาะเวทใส่แม่งเลยไอ้เนี่ยจับมันได้
So little blood.
มันล็อกมา
ไหม
All payments are in blood. Shredding like a boss.
ฮัลโหลไม่ทันจริงดิ โอ้ไม่มี ใครทันเลย
Let the wild metal play.
ไป
So little blood to spill.
ขึ้น กลาง
Let the wild metal play.
ชุดเดียวน่าจะตายทุกคนมั้งถ้า โดนเป๊ปอะ
Prelude to violence.
อันติอีก11 วิ
Let the wild
เฮ้ยผมมีอันติช่วย
เป๊ปมันจะเข้าใครดูดีๆ
All pain.
มันจะอยู่นรกเข้ามา
Our building is pulling aggro, man.
Gods of metal.
เป๊ปจะตายแล้วอะเป๊ปกับไพโลจะตายแล้ว ไพโลอะ
Our building is pulling aggro, man.
กลั บ
The Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
Tonight, we make music.
มันมีคาลาเมตี้ ไง
You know me?
A prelude to violence.
Killing Machine!
Too much silence.
ไป อต่อ
So little
จะได้โคเด็กแล้ว
อแม่งจน
เราต้องออกเรื่อยๆ ให้ป้อมมันแตก
Stir. Too much silence.
เอาดิเอาดิ หันมา
Sinister. Wait!
เฮ้ยแรมเพจตายแล้วเร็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 ว แรมตายแล้ว
Sinister.
มันไม่มีแรมเพจ
A prelude to violence.
อันติมันก็เพิ่งใช้ไปด้วยเมื่อกี้เนี่ย
Let the wild metal play.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โอ้ยฮิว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 
เราต้องฮิว
Let the wild
ไม่มีกดฮิวอ่ะเมื่อกี้นะ ออกฮิวมากดกันบ้าง ตอนเวลากูใกล้ตายเมื่อกี้ไม่มีใครกดช่วยเลย เร็วๆเอาให้แตก เป๊ปไม่มีมานา skill ใส่มัน สวย คารามิตี้มึงลุมมันเลยมึงลุมมันเลย เออ
Never trust anything that bleeds for
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
A prelude.
เดี๋ยวมาดิเอามัน
<laughs>
โอ๊ย
Oh, that was gnarly!
มันเข้ามากันทีละตัว
มันเอามันเอามันเอามัน
ยิงธรรมดาช่วยๆกันแป๊บเดียวก็น่าจะตายนะพี่ว่าเออเนี่ย
เอามันเลยมีฮิว
เนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย
So little
ฮิว
ตายห่าแล้วพี่กู
ฮิวฮิวช่วยกัน เออ
บวกดิบวก
พี่ค่ะฆ่ามัน
บวกดิเออ
เออ เอามาแหลกเว้ย เอามาแหลก เอามาแหลก
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เราต้องได้มาแหลก
มันเรามา
Prelude to violence.
เอาดิ
วิ่งมาวิ่งมา
พารามิตี้ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว
ตีมันตีมันตีมัน
Gangbuster took out the Legion's barracks.
ตีมัน ตีมัน
Too much time.
โอ้โห
เดี๋ยวมานาผมไม่
A prelude to violence.
โอ้ยกูโดนคาราเมตี้ตีอยู่ สวย
Too much time.
เฮ้ยถอยก่อนนะ
กลับมาเลยกลับมาเลย
Bye.
โอ๊ย
ตีไม่ตายวะ
หนูเข้าไม่ได้
ยังดีที่ได้
เดี๋ยวต้องรอพร้อมกันใหม่
ตี ตีป้อมไม่เข้า
ตอนนี้พี่ให้ผมออกอะไรก่อน เงิน3,500
3,500ออกเสก
เสกเลยใช่ไหม
น่าจะดีนะ แต่จริงๆไม่ต้องออกก็ได้มั้ง ขึ้นเป็นแบบอะไรก็ได้ที่ยิงเจ็บๆไปเลยอะ่ะ
Tonight, we make music for the metal.
พี่ว่าน่าจะดีกว่า
จอบก็
หาคอนเบต
ของยิงเอาของยิงเจ็บไปเลยเพราะว่าถึงออกวอล์กมันก็ไม่ค่อยได้ใช้
คอไหนอะพี่ คอล่างเหรอ
Let the wild metal play.
ได้นะ เอาของได้
มีแต่ตัวฮิวก็ไม่เอาได้ก็บ้าแล้วพี่
The wild metal play. So
ตัวเดียวอะ
to spill.
เอาดิจับดิ
โจมตี
จับจับ
Sinister. Face
ทันมั้งน่ะ โอ้ไม่ทันปล่อยมันไป
Let the wild metal play.
เอาคองไป
Time for a headbang.
ไปเอาคองไปเอาคอง
A prelude to violence.
จริงๆเราควรเอ็นทางเดียวด้วยซ้ำไป เดี๋ยวเราเอาเข้ากลางต่อได้ ไพโลมันก็ยังเล่นแครี่เลย
The big ape dude lost his
So little
ป่ะ
baggies.
เข้ากลางเลย
the wild metal play.
จับมัน นี่เลย
พยายามฉีด มีโคเด็กพยายามยัดไปที่คาราเมตี้ก่อนน่ะ เฮ้ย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 
ตัวปลอม
กับอิลูชัน
มีคนเด็กพยายามยัดไปที่คารามิตี้ก่อนอะ เอาคารามิตี้ได้ก็จบ
ใช่ผมว่า เดี๋ยว
เปิด ulti ดิเปิด ulti ดิเปิด ulti สู้มันสู้มัน ฮิวช่วยกันฮิวช่วยกัน สวย
สุดยอด
เอ็นทางเดียวเอ็นเลยเอ็นเลย
คาราบิตี้ดาเดียน
That was gnarly.
เอ็นเลย ทีมเราแม่ง
เฮ้ยพี่สามทาง
ทางเดียวเฮ้ยจับไพโลดิจับไพโลดิ
Getting the Legion's barracks.
เอ็นได้เหรอพี่
ไม่น่าได้แต่ตีตอดของตรงนี้ออกไปก่อน
สามทาง
ทำลายพวกป้อมพวกอะไรนี่ออกไปก่อน ให้คีปเราแบบว่ามาถึงคือแบบว่าวิ่งเข้าหาป้อมเลยเฮ้ยเป๊ป สวยตอนนี้มันวอลเข้ามาทีละตัวไม่ได้ละ เร็ว
เฮ้ยพี่เอาความล่างเหรอ
มันยอมแพ้แล้ว เฮ้ยแรมเพจล็อกแรมเพจล็อก ชาโดเล่นพี่ชาโดเล่นพี่ ฮิวฮิวฮิวช่วยหน่อย
มันน่าจะแพ้ละ ผมมีเฟสด้วย
Boom. Waves.
จีจี
Dude, the Legion got chemoed.
เย็ดไหนมานอนเรียงกันนี่โชว์ความเทพให้เขาดูหน่อย
ไปแล้วหนึ่งคน จะเอากลับมาก่อน
อย่างเท่อะดูดิ ขบวนการ hover 5สีไป พอ
คน